ผมคิดคำพูดเปิดคลิปไม่ออกแฮะ <laughs> เอาเป็นว่าสวัสดีครับทุกท่าน ผมนายต้น หลังจากที่ผมได้โพสต์คลิป Arknights Easter Egg คลิปก่อนไปในกลุ่ม Arknights Thailand Community ก็ได้มีคอมเมนต์จากทางบ้านบอกมาว่ามี Easter Egg อีกชุดหนึ่งที่ได้ถูกแก้ไปเรียบร้อยแล้ว โดยกลุ่มผู้เล่นชาวจีนเมื่อช่วงต้นปี ซึ่งเป็น puzzle ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ต่อจาก puzzle Future ในคลิปก่อนก็ได้ครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้ในchannel นี้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทราบข่าวทางผมที่กำลังจะเข้าไปเป็นนักรบแห่งแสงก็รีบกดออกเกมแล้วก็เข้ามาศึกษาทันที ก็ต้องขอขอบคุณแอดมินเพจ The Library of Rhodes ด้วยนะครับสำหรับเอกสารภาษาไทย ซึ่งในเพจนี้เขาได้ทำข้อมูลที่น่าสนใจหลาย ๆ เรื่องของเนื้อเรื่องในเกม ใครสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ในส่วนของ Easter Egg ชิ้นนี้จะเกี่ยวกับจดหมายสุดท้ายจากเทเรซาหรือเรียกอีกอย่างว่า The Last Letter from Teresa ครับซึ่งเป็นคลิปเสียงความยาว 3 นาที ที่เป็นข้อความเสียงของเทเรซาที่พูดกับแคลซิสซึ่งก็พาชาวเกมน้ำตาแตกไปตามๆกัน ส่วนถ้าใครสงสัยว่าตัวคลิปเสียงนี้มาจากไหน สิ่งที่ได้จาก puzzle นี้นี่แหละครับคือคำตอบ ซึ่งต้องบอกเลยว่า puzzle รอบนี้ก็โหดหินไม่แพ้รอบก่อนเลย แต่ถ้าตัวพร้อมสมองพร้อม เราก็ไปเริ่มกันเลยครับกับ puzzle แรก We are heading east หลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคยกับคำนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่โผล่ออกมาใน Easter Egg Future ในคลิปก่อนหน้าของเรานั่นเอง ซึ่ง Easter Egg ตัวนี้ก็ได้ถูกค้นพบในช่วงไลฟ์ครบรอบ 2 ปีของ Arknights ครับ ซึ่งเป็นช่วงของท้ายไลฟ์ที่ทางตัวเกมก็ได้ปล่อย PV อันที่ 3 ออกมา ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีคนจับจุดที่น่าสนใจได้ใน PV นี้ 2 จุดด้วยกันครับ นั่นคือช่วง 1 นาทีที่หากเราปรับแสงในตัวคลิป เราจะมองเห็นสัญลักษณ์จางๆ พร้อมตัวเลขทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน และช่วง 2 นาที 34 วินาที ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของ Rose แต่กลับมีเงาสะท้อนเป็นสัญลักษณ์ของ Babels พร้อมคำที่เราคุ้นเคยข้างบน ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ ในส่วนของเงาสะท้อนจะมีตัวเลขเขียนอยู่ครับ ซึ่งถ้าเรากลับหัวกลับหางและอ่านดู มันเป็นชุดตัวเลขทั้งหมด 18 ชุดด้วยกัน ซึ่งก็ตามเคยครับ ว่าเป็นการใช้ความรู้ในด้าน programming อีกแล้ว เพราะชุดตัวเลขพวกนี้คือรหัส ASCII ฐาน 10 ครับ มันคือการแทนที่ตัวอักษรต่างๆ ด้วยชุดตัวเลขเพื่อใช้ในการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งหากเราไปถอดรหัสโดยใช้เลข 32 เป็นช่องว่างตามตาราง ASCII เราจะถอดรหัสออกมาเป็นคำว่า the only monster ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ puzzle ชิ้นต่อไป the only monster ซึ่งจาก puzzle ชิ้นก่อนๆก็ทำให้เรารู้กันดีครับ ว่าเราจะเอาสิ่งที่ได้มาไปทำอะไร ใช่แล้วครับ เราก็ต้องนำไปต่อกับ URL ของเว็บไซต์ Arknights ซึ่งเมื่อเรานำคำว่า the only monster ไปต่อข้างหลังโดเมนของเว็บไซต์ เราก็จะได้เป็นคำว่า arknights.hyperglide.com/theonlymonster ซึ่งเมื่อเราเข้าไปเราก็จะพบกับรูปภาพบางอย่างที่มีชื่อไฟล์ว่า unite.jpg หรือก็คือภาพนี้นั่นเองครับ ซึ่งในภาพนี้ทั้ง 4 มุมจะประกอบไปด้วยตัวเลข 1 2 3 และมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า Unite พร้อมคำว่า the past, present and future ในส่วนของชุดตัวเลขตรงกลางก็สามารถถอดรหัสออกมาเป็นคำว่าในตอนที่คุณกำลังอ่านอยู่ ทุกอย่างควรจะจบลงไปแล้ว ซึ่งนี่เป็นประโยคเดียวกับเสียงของเซเรซ่าที่โผล่มาในคลิป PV3 ในตอนต้นครับ ถ้าเราลองนำชื่อไฟล์ Unite ของภาพก่อนหน้าไปต่อท้าย URL ของเว็บตามเคย เราจะได้เป็นคำว่า arknight.hyperglide.com/unite ซึ่งพอเราลองเข้าไปแล้วจะปรากฏรูปสีดำที่ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะปรับแสงหรือทำอะไรก็ตาม ก็ไม่มีรหัสหรือข้อความลับอะไรซ่อนอยู่ แต่เบาะแสต่อไปอยู่ในชื่อของไฟล์ภาพครับ ในส่วนของชื่อของไฟล์ภาพเป็นเพียงแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ดูเหมือนเขียนขึ้นมามั่วๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ Caesar Cipher หรือก็คือการเข้ารหัสที่ถูกใช้ใน Future Puzzle ก่อนหน้านี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรานำตัวอักษรดังกล่าวไปถอดรหัสตามแบบ Caesar Cipher เราจะได้ออกมาเป็นประโยคคำว่า the only monster is underscore ซึ่งในส่วนนี้เราจะกลับไปดูจุดที่น่าสนใจก่อนหน้าใน PV ซึ่งเป็นช่วง1นาทีแรกที่เราพูดค้างเอาไว้ ถ้าเรานำมาผสมกับเบาะแสในรูป Unite มันมีตัวเลขที่ถูกเขียนไว้เป็นเลข 1 1 2 และ 3 ซึ่งทำให้เราคาดเดาได้ว่ามันน่าจะหมายถึงคลิป PV ที่ถูกปล่อยออกมาครับ นั่นทำให้เราย้อนกลับไปที่คลิป PV ทั้ง 3 โดยที่คลิปทั้งหมดจะต้องเป็นเวอร์ชัน Official ที่ลงใน Bilibili เท่านั้น โดยถ้าเราไปตามวินาทีที่ตัวเลขบอก เราจะพบกับข้อความในแต่ละจุดของ PV ซึ่งประกอบไปด้วย PV ที่ 1 ช่วงวินาทีที่ 12 และ 14 จะมีคำว่า the only monster is your mind ก่อนที่จะมีการติดบั๊กและทำให้คำว่า your mind กลายเป็น my mind แล้วก็ใน PV ที่ 2 ช่วง 3 นาที 51 วิ และ PV ที่ 3 ช่วง 3 นาที 35 วิ ก็มีข้อความอยู่เช่นกัน ซึ่งถ้าเราดูคำที่ได้มาก่อนหน้าคำว่า the only monster is underscore เราจะพบว่าส่วนที่ขาดหายไปจะตรงกับข้อความใน PV แรก นั่นคือคำว่า my mind และ your mind ทำให้เราพบกับ puzzle ชิ้นต่อไป your mind ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า puzzle ชิ้นนี้จะต้องแก้ไขแบบคู่ขนานหรือก็คือถูกแก้ไขไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งในตอนท้าย puzzle 2ชิ้นนี้จะนำมาประจบกันในภายหลัง โดยเราจะเริ่มจากการนำคำว่า your mind เติมเข้าไปด้านหลังของเว็บไซต์หลักของ Arknights ก่อนทำให้เราได้รูปนี้มาครับ ซึ่งสัญลักษณ์สามเหลี่ยมจะอยู่ใน PV ที่ 1 สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดจะอยู่ใน PV ที่ 2 และวงกลมมีขีดฆ่าจะอยู่ใน PV ที่ 3 โดยเราจะเลือกนำตัวอักษรมาตามตัวเลขที่เขียนเอาไว้ข้างล่าง เช่น 4/6 หมายถึงเลือกคำที่ 4 จากทั้งหมด 6 คำ ซึ่งถ้าเรานำคำทั้งหมดมารวมกันจะได้เป็นคำว่า is my idealism great หรือ is your idealism great ซึ่งถ้าเรานำคำว่า is your idealism great ไปใส่ต่อจากโดเมนของเว็บ Arknights เราจะได้รูปนี้ขึ้นมาครับ เป็นรูปที่มีตัวอักษร Unicode เขียนไว้เป็นส่วนใหญ่ พร้อมมีสัญลักษณ์แปลกๆ และมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า is your idealism great ครับ ซึ่งนี่จะถูกนำไปใช้ใน puzzle ถัดไปครับผม ซึ่งใช้หลักการเดียวกับการค้นพบรูป Your Mind ครับ ที่ใน PV อยู่ๆคำว่า Your Mind ก็ติดบั๊กและกลายเป็นคำว่า My Mind ขึ้นมาทำให้หากเราลองใส่คำว่า My Mind ลงไปในเว็บไซต์หลักของ Arknights เราจะได้รูปนี้มาครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆ นี่มันมีขนาด 8x8 เหมือนกับตารางหมากรุกไม่มีผิดทำให้ตอนนี้เราจะเรียกจุดแต่ละจุด โดยใช้การเรียกแบบเดียวกับตารางหมากรุกครับ โดยแถวแนวตั้งจะแทนด้วยเลข 1 ไปจนถึง 8 และแถวแนวนอนที่จะแทนด้วยตัว A ไปจนถึงตัว H โดยถ้าเราทำตามกฎนี้และเรียกตำแหน่งตามจุดที่มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอยู่ เราจะได้เป็น A6 C3 C8 E3 และ G7 ซึ่งถ้าเรานำจุดทั้งหมดมารวมกันและเขียนลงไปในเว็บของ Arknights เราจะได้รูปที่คล้ายของเดิมมา แต่เพิ่มเติมก็คือมีสัญลักษณ์ที่หน้าตาเหมือนสัญลักษณ์ในรูป Is Your Idealism Great ปรากฏอยู่ที่ขอบของตารางหมากรุกครับ ซึ่งในตรงนี้เราสามารถนำสัญลักษณ์จากรูป Is Your Idealism Great มาแทนที่แต่ละสัญลักษณ์ได้ โดยเราจะเรียงคำที่ต้องวางตามสัญลักษณ์ในรูป My Mind นั่นเองครับ จะทำให้เราได้รูปนี้มา ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทีมไขปริศนาติดขัดกันอยู่นานพอสมควร จนกระทั่งมีไอเดียหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า ถ้าเราแทนที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบนตารางเป็นปริซึมแปดเหลี่ยมล่ะ ซึ่งถ้าเราทำตามนี้เราก็จะค้นพบว่าการเรียงตัวของสัญลักษณ์บางตัวตรงขอบกระดานหมากรุก มันเรียงเป็น sequence ครับ โดยถ้าเราทำการลากเส้นจากสัญลักษณ์หนึ่งไปที่กระดาน ยกตัวอย่างเช่น เส้นสีเหลืองที่ลากจากสัญลักษณ์วงกลม 3 อันด้านซ้าย โดยให้ตัวเส้นสะท้อนกับปริซึมสมมุติที่เราได้วางเอาไว้ คล้ายกับตอนที่เราเล่นหมากรุกเลเซอร์ ตัวเส้นจะสะท้อนไปหาสัญลักษณ์ที่หน้าตาเหมือนกันตามในรูปครับ โดยหลักการวางปริซึม3อันแรก เราจะอิงมาจากการวางหมากของรูป My Mind ครับ โดยเราจะเห็นได้ว่ามีหมาก2ตัวที่ถูกวางไว้ระหว่างสัญลักษณ์ที่หน้าตาคล้ายถ้วย เราจะใช้กฎนี้กับตารางใหม่ของเราด้วย และเราจะวางหมากที่เหลือเพื่อโยงสัญลักษณ์อื่นตามลำดับ หลังจากเราวางหมากได้ตามรูปแล้ว เราจะได้รหัสสุดท้ายมาตามตำแหน่งที่เราวางหมากไว้ครับ นั่นก็คือ A4 B7 D1 E2 และ H3 โดยถ้าเรานำรหัสไปใส่หลังเว็บของ Arknights เราก็จะได้พบกับรูปสุดท้ายครับ โดยรูปที่เราได้จะเป็นรูปแบบเดิมที่มีภาษา Unicode เขียนเอาไว้ พร้อมข้อความข้างล่างที่เขียนว่า after และรหัสที่ถูกเขียนไว้เพียงครึ่งเดียวว่า C16GT เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขออนุญาตถอดแล้วก็แปลรหัสย้อนหลังมาจาก puzzle ก่อนหน้านะครับ คือว่าตอนอัดผมก็ลืมไปซะสนิทเลยอะ <laughs> ในรูป Your Mind สามารถถอดออกมาได้ว่า เธอบอกว่าเหล่าดวงดาวท่ามกลางท้องฟ้าคือเรือที่กำลังแล่นผ่าน และในรูป Is Your Idealism Great ก็สามารถถอดออกมาได้ว่า เธอบอกว่าตอนที่อีกร่างหนึ่งของพวกเรายังไม่ถูกสร้าง พวกเราเคยคลานกันมาก่อนเรียนรู้ที่จะเดิน และในท้ายที่สุดในรูปสุดท้ายนี้สามารถถอดออกมาได้ว่า สิ่งสวยงามที่เธอเคยบอกเอาไว้แคลซิส ฉันจำมันได้ ฉันจำมันได้ทั้งหมดแล้ว ใช่แล้วครับ นี่คือข้อความจากเทเรซาที่ส่งไปถึงแคลซิสนั่นเองครับ ส่วนรหัสข้างล่างก็สามารถแปลงจากฐาน 36 เป็นเลขฐาน 10 ได้ โดยเราจะได้ชุดตัวเลขออกมาเป็น 210429 โดยหากเรานำเลขที่ได้ไปใส่ในเว็บของ Arknights เราจะไม่เจออะไรครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆ ชุดตัวเลขที่ว่ามันคือวันที่นั่นเองครับ ซึ่งในตอนที่แก้ไข puzzle จะเป็นช่วงต้นปี 2021 ทำให้สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนั้น คือรอวันที่ 29 เมษายน ปี 2021 นั่นเองครับ แล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึง ในวันที่ 29 เมษายน ปี 2021 เมื่อเรากลับเข้าไปในเว็บ Arknights โดยใช้ชุดตัวเลขที่เป็นวันที่ต่อท้าย เราจะพบกับรูปใหม่ที่ประกอบไปด้วยตัวอักษร Unicode และคำข้างล่างเขียนว่า The Last Letter และ The Order Last ในส่วนของตัวอักษร Unicode ก็สามารถถอดออกมาเป็นประโยคว่า เธอบอกว่าโลกที่เรารู้จักเป็นเพียงแค่ก้อนโคลนที่ลอยเคว้งอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว และท้ายที่สุด หากเรานำคำว่า The Last Letter ไปใส่ต่อท้ายในเว็บ Arknights เราจะพบกับไฟล์ MP3 ที่มีชื่อว่า The Last Letter from Teresa ซึ่งมีความยาวทั้งหมด 3 นาที 31 วินาทีด้วยกัน ในส่วนเนื้อหาข้างในจะเป็นข้อความของเทเรซาที่ส่งถึงแคลซิสนั่นเองครับ ซึ่งในตรงนี้ทาง Channel อยากเล่นอะไรก็เล่น CH ได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยไว้แล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถตามไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ตามเคย และนี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของ puzzle นี้ครับ เรียกได้ว่าพาเหล่าด็อกเตอร์น้ำตาแตกกันไปตามๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าจนถึงตอนนี้ช่วงปลายปี 2022 ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ ทาง Arknights ก็ยังไม่มี puzzle ใหม่ออกมาเลย หรือว่าเราจะยังหาไม่เจอกันแน่นะ เพราะว่าในตอนนี้ทาง community ก็ตั้งข้อสงสัยนี้กันอยู่เหมือนกันครับว่าทาง Arknights ได้ซ่อน puzzle อะไรไว้หรือเปล่า ก็ยังคงเป็นความลับอยู่ครับ ในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Arknights Easter Eggs จดหมายสุดท้ายจากเทเรซาหวังว่าจะสนุกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมื่อมี puzzle ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ